ที่ภาคใต้3ของเราเองเนี่ยก็มีคริสตจักรในความดูแลหลายจุดด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้บางท่านก็อาจจะต้อง ออกไปในช่วงบ่ายเพื่อจะไปช่วยในส่วนของฮิมภูเก็ตนะคะแล้วก็ฮิมกระบี่นะคะขอ พระเจ้าทรงโปรดเสริมเรี่ยวแรงพี่น้องที่จะไปร่วมพันธกิจในบ่ายวันนี้ด้วยนะคะแล้วมองไปทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะเราจะเห็นว่าของขวัญเริ่มทยอยมาแล้วนะคะเป็นของขวัญที่พี่น้องได้มีส่วนในการถวายนะคะเพื่อที่จะมีส่วนในงานคริสต์มาสวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะคะของคริสตจักรความจริงตรังนะคะ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ นำมาสามารถนำมาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นจนถึงก่อนวันเริ่มงานนะคะอยากจะให้เอามาก่อนวันเริ่มงานถ้าเป็นไปได้ก่อนวันพุธนะคะเพื่อที่ทีมทะเบียนลงทะเบียนของขวัญจะได้ จัดทำทะเบียนได้อย่าง เรียบร้อยก่อนถึงวันงานนะคะเพราะว่าถ้าเอามาวันงานเลยเนี่ยจะเกิดความฉุกละหุกแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ง่ายนะคะรบกวนพี่น้องได้เตรียมมาก่อนจะถึงวันงานนะคะเอเมนและในช่วงวันนี้นะคะที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้นะคะ ให้เราได้สงบใจ อธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณสักครู่หนึ่งนะคะฮาเลลูยา เยซูสการบาชินดาราบาสนา ฮาเลลูยาชราบาบาสราบาสันตราบาชินดาราบาสนา โอ้สราบาบาชราบาสนาสนันดาราบาชินดาราบาสนา ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลาย โอ้พระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้ามาพระองค์เจ้าข้านมัสการพระองค์ด้วยใจที่คาดหวัง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาแต่ต้องสัมผัสในหัวใจเราในแต่ละคนในเช้าวันใหม่นี้พระองค์เจ้าโอ้พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานใจที่จดจ่อในการที่จะรอคอยฟังเสียงของพระองค์ ที่พระองค์จะทรงสำแดงพระองค์เจ้าข้ากับเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวพระเจ้าเราปรารถนาที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเราปรารถนาที่จะพบพระองค์เป็นการส่วนตัวเราปรารถนาที่จะให้พระองค์เข้ามาตรัสโอ้พระเจ้าเข้ามาแนะนำและตักเตือนเราพระองค์เจ้าข้าผ่านคำอธิษฐาน ผ่านการนมัสการโอ้พระเจ้าผ่านโปรแกรมต่างๆรวมถึงคำเทศนา ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันใหม่นี้ฮาเลลูยาเชรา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 เยสาราบาชันดาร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 าโอชรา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 สนา โอ้ ให้เราร้องเรียกหาพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราร่วมกันขอพระองค์ทรงเสด็จมาทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันใหม่นี้โอชาลาลาราบาสนา โอ พระเยซู โอ พระเยซู ขอเชิญเสด็จมา โอ้เราต้องการพระองค์เราต้องการ พระองค์ ยาซาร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 าซา โอชาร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 าบาซาดา ให้เราอธิษฐานขอการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่สถานที่แห่งนี้ร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสถิตอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันใหม่นี้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเปิดย่านฟ้าอากาศออกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เทลงมาอย่างเต็มขนาดในสถานนมัสการแห่งนี้พระองค์เจ้าขอการเจิมที่มาจากองค์พระเป็นเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเจิมสถานนมัสการแห่งนี้ให้บริสุทธิ์พระองค์เจ้าโอ้พระเจ้าให้ทุกย่างเท้าที่ก้าวเข้ามาในสถานนมัสการแห่งนี้เขาจะสัมผัสพระเจ้าให้ทุกคนที่ก้าวเข้ามาก็จะสัมผัสการทรงสถิตของพระองค์โอ้พระเจ้าจะเห็นการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณอยู่ท่วมท้นณที่แห่งนี้พระองค์เจ้าค่ะโอ้พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะให้เห็นการดีที่พระองค์ทรงจัดเตรียมโอ้พระเจ้าค่ะที่เรานั้นรู้ว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ท่ามกลางเราพระองค์ทรงทอดพระเนตรมองดูเราอยู่ด้วยความรักและความห่วงใยพระเจ้าข้าพระองค์ปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้พระองค์เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายโอ้ พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสถิตโอ้พระเจ้าค่ะสถิตอยู่ท่ามกลางเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาเชรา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  เยสาราบาชราราบาบาสันนาราบาสันนา โอชรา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 บาซา ให้เราอธิษฐานร่วมกันที่เรารู้ว่าแต่ละปีในการเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั้นเราไม่อยากให้งานคริสต์มาสจะเป็นเพียงแค่การเฉลิมฉลองและผ่านเลยไปแต่ขอให้ทุกงานคริสต์มาสจะเป็นคริสต์มาสที่เราจะได้เก็บเกี่ยวจิตวิญญาณคนจะเห็นคนมากมายได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์จะเห็นคนมากมายได้มีชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราอธิษฐานเผื่อจิตวิญญาณที่เราได้มีสายสัมพันธ์ที่เราได้ไปเชิญเขาที่เราได้มีปฏิสัมพันธ์กับเขาเพื่อให้เขาได้มาถึงซึ่งความรอดเราอธิษฐานเผื่อจิตวิญญาณเหล่านี้ด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาพระองค์เจ้าเห็นการเคลื่อนไหวที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์จะทรงทำการพระองค์เจ้าในหัวใจคนพระเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นสายสัมพันธ์ที่เรามีอยู่คนที่เราไปเชิญมาร่วมงานคริสต์มาสโอ้พระเจ้าค่ะผู้ที่เราได้มีส่วนได้ใกล้ชิดปฏิสัมพันธ์กับเขาในชีวิตส่วนตัวชีวิตประจำวันในการงานพระเจ้าค่ะโอ้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่ใดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานถ้อยคำที่มาจากองค์พระเป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงใช้เราพระองค์เจ้าค่ะในการที่จะออกไปประกาศพระนามของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเตรียมเราพระองค์เจ้าค่ะในรายการที่เรานั้นจะมีใจกล้าพระองค์เจ้าค่ะที่เรานั้นจะโอ้นำคนมาถึงซึ่งความรอดขอให้งานคริสต์มาสปีนี้จะเป็นงานคริสต์มาสที่มีความหมายให้เป็นงานคริสต์มาสที่ทำให้คนนั้นได้รับการปลดปล่อยในฝ่ายวิญญาณให้เป็นงานคริสต์มาสที่ทำให้คนนั้นได้มาถึงซึ่งความรอดเห็นผู้คนมากมายได้รู้จักพระเจ้าเห็นผู้คนมากมายได้สรรเสริญพระองค์เห็นผู้คนมากมายได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตและเขาจะกลับมาว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็นจริงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวในชีวิตของเขาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราอยากเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเราอยากเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความฮึกเหิมอยากเห็นคนของพระเจ้ามีใจกล้าที่จะออกไป และประกาศว่าพระเจ้าทรงแสนดี พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นจริงในชีวิตของเราในแต่ละคน สรรเสริญพระเจ้า ให้คริสต์มาสปีนี้จะเป็นคริสต์มาสที่มีความหมาย ให้คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสแห่งความรัก ที่เราจะนำความรักของพระเจ้าแจกจ่ายออกไป แจกจ่ายออกไปและออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เชื่อราราราบาสันดาบาบาสันนา เชื่อรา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 บาสันดาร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 า ให้คริสต์มาสปีนี้จะเป็นคริสต์มาสที่เรานั้นเป็นเวลาที่พระองค์อยากสำแดงความรักผ่านทางชีวิตผู้คนของพระองค์ ให้เราได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน คริสต์มาสเป็นเวลา